ทิ่กรรมสนวดมนความเพียรพระพิตายอดเสร็จีราวหลวงปูท่ทวดฤาษีสุปิดทรหนึ่งเก้าสครั้งที่3ามแปดตรงกับวันที่สิบธันวาคม2 5งพัน เป็นครั้งที่38ตรงกับวันที่17ธันวาคมสอง8กข้าพเจ้านาดิทดดิเบสบาจิตขอเป็นวาจาสรารยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรมมารมบูชาสังฆบพชาและเป็นอาจาริยบูชาเดลองพักพร้มปฏิทิศเจ้าองค์ูสมเรตุลองปูบุณเดลองปูศิลาหลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินนามณีขอทเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสารยายของข้าพเจ้านี้ ขอทุกภาพคุณพระนารายณคูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นธรรมที่อันควรแก่การสวดสายารยมนต์ต่อไปบทสวดจุมนมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัถรรกะันตุเทวตาสัทธัมมุนีราชสาสุนตุสคามมกธังสักเกตมิจุลเปค,คีศิคาราตเฮจันตเดเควิมานี ทิเบะเทศจะคำเมตตุลูกาเนเกฮาวัตุมหิเกเตภูมาเจยันตุเทวาฉลทลวิสเมยะคาคันธรรมนาคาทิตันตาสันติเกยยังโมนีวัฏจันทร์สัทโวเมสุนันตูธรรมะสวนรคารูอิยมัททันตาธรรมะสวนรคารูอิยมัททันตาธรรมะสวนรคารูอิยมัททันตาเมืองสวนน้ำมการสิจิกาธานโมตัสสะโะขะโตอะนาโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสารภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสารภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัตตกิริยาคาถานาถิเมสรังอัญญังพุทโธเมสรังวะรังเอเตนะสัจจวัเฒนะโสติเมหขตุสัพพะทานาถิเมสรังอัญญังธัมโมเมสรังวะรังเอเตนะสัจวัเฒนะโสติเมหขตุสัพพะทานาถิเมสรังอัญญังสังโฆเมสรังวะรังเอเตนะสัจวัเฒนะโสติเมหขตุสัพพะทา หมวดสวนมหาคารุณิโกนาโทติอจิกาคาถามหาคารุณิโกนาโทอัตายะสัพพะปนีนังปุเรตวาปัลัมีสภะปะโตสัมโพธิมุตตะมังอิเตนะสัจจวัชนะมาหุตุสัพปุปตะวามหาคารุณิโกนาโทหิตายะสัพพะปนีนังปุเรตวาปัลัมีสภะปะโตสัมโพธิมุตตะมังอิเตนะสัจจวัชนะมาหุตุสัพปุปตะวามหาคารุณิโกนาโทสุกายะสัพพะปนีนังปุเรตวาปัลัมีสภะปะโตสัมโพธิมุตตะมัง เเตินาสัจวัชเชนามาหุส์สุสัพุปัตตวาโนสวนมหาสมัยสุตเอวงเมสุตังเอกังสมัยยังรักควาสเกสุมิฮารตีกะปิโลกตุสมิงมาฮาเมเนมหาตามวิปุสเกนาสัติงปัจจามิเติี ภิกุสัตเทหีสัพเพเหวว่อรหันเตหีท่สสหิจัลวะตาตุหิเทวตาเยปุินาสนิเปตปฏิตาหุตธิพะทโธตังทัศนายยะภิกุสังจาอดุโคจตุนังตาวาสกายิกานังเทวานังอิตาตังโหสิเอียงโคภะกวาสเกโสวิหะติกะเปิลโทเสเมงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนะสัิ่ิมัจจามัยเทหิภิกุสัตเทหิสัเพหววะอรหันเตหิท่สสหิจัลวะตาตุหิเทวตาเยปุินาสนิปฏิตาหุตธิพะทโธตังทัศนัยยะ พิโคสักขันจายญานุนากมียังปิยานาภวะเทน,ะะเนุปัสสังขโม,มายามะอุบาสังกตะวปะปะปโตสันติเกอิมะสันติเกีปเจกขาธาปัสยามติอะโคตาเทวตาสยะธาภิเดมะพลาวาตุลิโสสมัสชิตังวาภาหังปัสสัยยะปัสสิตังวาภาหังสมิจเยะอิวะมิวะสุทาวาเสสุเทเวสุอตัตถนิตาปะปโตปุระโตปะตุลังโส อะโขโถตเทวตาเอกภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัังสุเอกมันตังติกาโคเอกาเทวตาภควโตสนิเกอิมังกะทังอภาสีมหาสมโยปวณนนะสมิงเทวกยาสมาคตะาอคัตตมหาอิมังธรรมาสมัยยังขะิตายวะอัปะลาธิตาสังคันติอะโขอัปะลาเทวตาภควโตสนิเกอิมังกะทังอภาสีตัสสะพิโกสมตาทังสุจิตตังอัตโนอุจุกามาสังสุ สัลทีวาเนตานิกังหตว่าอินทะเลเจนีลาขันติปติตาติอตโคอัปปะลาเทวตาปะกตโตสังเกอีมังคาทังอาาสิเจตว่ากิลังเจตว่าปลิกังอินทักิลังโอหันจามาเมชาเตจารันติตุหธะวิมาราเจคุมาตาสุทันตาสุสุนักติอตโคอัปปะลาเทวตาปะกตโตสังเกอีมังคาทังอาาสิเยเกจิพุทธังเสนนังคาตาเซนติขันสัติ อภายภูมิเงปะหายังอนุสังเทหังเทวะกายังพอิพูเรสันติติอาตโคปะขวาปิคูอมันเตศิยะปุยนะพิคเวทัสสุโลกตาสุตุเทวตาสนิปดิปาหงติตถท,ทาขตังรสนายาปิคูสงฆ์จารเยปิเตพ,พิขวีอะเฮสุมติตามตานาอนันตุสมะสัมุทตา เตสัมปิประวัตินังเอตตาพรหมเยวะเทวตาสนิปติตาเฮงทรงสยดฮิปปมายังเอตัลหิเยปิเตวิโกเวปวิสติอนัคตมัณนาอนันโตสมาสัมปทาเตศรษปิประวัตินังเอตตาพรหมเยวะเทวตาสนิปติตาวิสติสยดฮัปมายังเอตัลหิอาจจะิสัมมิภิกขเวเทวคายานังนามนิกิตจะคิสัมมิภิกขเวเทวคายานังนามนิเะเสด็จสมิภิกขเวเทวคายานังนามนิ ตังนาทาสาทุกขังวาสิกโลธาภัาสิสยมิติเอวัมพะเตติโคเตภิคูเพื่ตัปะจสกษงพะความอิจพวจาสิโลกมุนุษกสัสสิยมีธาภุมาตัสสิตายสิตาคิดิีขะลังมหิตัตาสมหิตาปพุธุสีหวาสันีนารลมหังสาพิสัมนพโอธาตมนาสาสุทาวิปัสนา มะนาวิลาภิญญบจัตเตยตวาวันนี้ก็ปีโลทวีเตตัวมะตุยสภาสาวกีศาสนาเตมรเทวกายาปิรตาเตวินะทศวรเตจัตตมคุลุงตุตวาพุทธศาสนาเตสมตุลงุยนังอมนุสานะศาสนาอภิเกสตามาตักุงสหัสังอสหสัตลิงสังเอกศาสนาอมนุสานะมาตักุงอภิเกนตามาตักุงทิสาสภาพุทธะอหุงตันจัสพังอภิญยย อวัคคิตวานาจะคุมาตตอมติเยสัทธาสาวกเกสัสนนรติเทวกายาภิกขตาเตวิชระภิกขวเยวหังกิตาจิสัมมิเกนิอนุปุปโสสัตสหสาวะยขาปุมากะปิตะวัฏวาอิทิมโตสิเตมโตวันามโตยัสสติโนมุธมนาภิกขมงภิกขนาสัมติมุณังชะสหสาะเหมวะตายยขานาลตะวันนิโนอิทิมโตสิเตมโตวันามโตยัสสติโนมุธมนาภิกขมงภิกขนาสัมติมุนัง ตาตาคิลาติสหัสายะขานันตวันิโนอิติมโตชิติมันโตวันัมโตยะสัติโนมุธมนาปิกขมงปิกุนังสัมาติมวะนังอิเตเตโสระสสหัสายะขานันตวันิโนอิติมโตชิติมันโตวันัมโตยะสัติโนมุธมนาปิกขมงปิกุนังสัมาติมวะนังเวสามิตาปจัจสตายะขานันตวันิโนอิติมโตชิติมันโตวันัมโตยะสัติโนมุธมนาปิกขมงปิกุนังสัมาติมวะนังคุณพิโรและเจ้ากังอโควิุณนัสสิเวสนังพิญโยนังสัตตสานัง ยกระหนังไปยิโรปัสติคุมิโรเล็กจะเข้โคโสปะคะสมติงวะังปู้ดิมจัติสังราชตัตราโทประสัสติคณะปะนังอธิปติมหาราชายะสัจิโสปุตตปิตัสสะภาวินธนามังมหาปนาอิทินโตขิจิมโตน้ำโตยิสัตพิโนมุธมนาวิกาโมพิโกนังสมิติงวะนังทศินจัติสังราชวิโรนะโหตประสัสติคูมาธานังอธิปติมหาราชายะสัจิโสปุตตปิตัสสะภาวินธนามังมหาปนา อิท um um ิมตุสติมตนังโตยัสสิโนมัธมนาภิกขมงภิกขณังสมุทิมนังปัจจิมจัตติสังราชาวิรูปโคปัสาตินยคะนังอธิปติมหาราชายัสสิโสอุตตปีสัสสาภาวุณทนามามหาภลาลอิทิมโตุสติมตนังโตยัสสิโนมัธมนาภิกขมงภิกขณังสมุทิมนังอุตตานจัตติสังราชากุเวโลตัสสาติยคะนังอธิปติมหาราชายัสสิโสอุตตปีสัสสาภาวุณทนามามหาภลาลอิทิมโตุสติมตุณามตน วันธรมนานพิฆมุงพิฆนังสัมพินธนาำปุริมัติสังทัตทัตละโถทายขินนนวิรุฬหโจิเวนานวิรุฬบอกโครลุตระนังธิสังจะตาโลเตมหาราชสมันตาจะโลโรธิสาธนรันาทังสุวเนกปิลาวัฒเวเตสังมายาเมโนทศะอาภูณเนิกาสะามายาคูเวนทุเวนทุวิูจิเวโตสหัจนะโนกมาเสโทเจกินุเวนทุนิมวุจะมาทาอธแบบโยตเทวสโตจะมาตริ เิตสิโนเจกันทัพโอนโรอิสาชนโนสัพโขลาโคเป็นเจติโคเทวะติมพุรูสุยยมุจสาอิเตจันเยเจลาจชนโนคันทัพพาสหะลาชุภีโมธรรมนาพิกามุภิกุณังสมิติมวนังอะทะโคนาภาษานาคาเวสาราสหะกัจการคำศัพท์ตะลาอาโคพยาคาสหะยาติพิยามุนาตะตะลาธาจะอาโคนังคาเยสสิโนเอระปโนมหานาโคโสปะคะสมิติมวนัง เยนัคะอเชสานาสงนันติทิพาทิชาปคิวิสุทธิจักูเวหายาซาเตมนัมอัจฉปตรจตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตภานาคาราชานามาสีสุปันาโตเมาขมัสสิพุทโธสนาหหิวะเจหิวะยันตานาคาสุปนนาสรารนามะตังสุกุตททังสิตาเวชัตเตนะสมุทังอสุลาสิตาภาตรุรว,วัสวัตเตเตอิทิทมตโยยัสสิโนกันลลัญชามหาภิสมะอสุลาสนาวิคัสสา วิปัสสติสุจิติจะภาฮาราโทนมุจีสหสัตตัญจะาริปุตตนังสภเวิโรจนามการเสนหิตวาวลลินลเสนังละหุปัทุมปะคมงสมัะยุทธานิพันเตภิคุณังภิคุณสิมจติงวนังอาโปจเทวาปฐวีจเตโชวายุตถาคมงวาลุนาวาลุวาลุนาวาลุนาเทวาสมุจเจสสาสหะเมตตากรุณากายกอปโปเทวาเยสสิโน สัศเตธันธากายาสเปนังตมวนิโนอิติมโตชุติวันโตวันละมัโตยัสสานิโนมรธรรมนาภิกขมุภิกขังลังสมุทิงมนังเวทูจเทวาสารีจัตสัสมาจัตุวียะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมะคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุยะมะคูปุรักขิตานัคตนิปุรักขิตวาอาภูมันทวาลาหกกาวาสุนังวาโสโสะโทสะโพปะคับภูรินทสะโททัสเตธัสธากายาสเปนตมวนิโนอิติมโตชุติวันโตวันละมัโตยัสสานิโน มรรคมนาภิกมุมิกุนางสมิงนาอาทาโคสหภูทเทว,วาชละมักคีศิคาลิวะอเลตกา,าจโลชาจุมาปุภาณิพาสินโนมรุนาสะธามาจะอจุตตาจะเนชกาสุเลยยะลุจิลาอภูอภูวัศวันิสินโนทศเตชศิตากยยายาสเปนตโตนินโนอ,อิติมโตชุติมโตว,วตวนัมโตจุตสิโนมรรคมนาภิกมุมิกุนางสมิงนา สมานามหาสมานามนุสามนุสส์ตาคิธาปัุบันกาอภูอภูมโนปัจจุบักาอธาภูหัรโยเทวาเยตโลหิตวาสิโนปะละคามาปะละคาอภูเทวาเยสัสิโนทัสเตทะทัสะกายาสเปนตวานิโนอิเตมโตสิวันโตวนาวโตยัสสิโนมุธมานาภิกขมุภิกขนงสัมาติหันั้สุขะกลุ่มหาอรุณาอภูวิคขนาสาสะอุตตะกายาหะปะโมคาอภูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหะนักขามิสกาจิยัสสิโน คธนยังอาคาปเชนโนตโยทิสาอวิสติทเสติทัสสะกายาสเพนะตมวณิโนอิทธิมตโฉติมตโหนมวนาบันโตยัสสจิโนวัานาภิกมุงภิกขณังสมติงวะนังเคมีรายยุสิกายามากตะกาเจยะสเิโนสัมพิตะกาลามัสิซธะชตินามาจะารสวาณิมาลาลติโนอาคูธาคุปะละนิมิตาทเสติทัสสะกายาสเพนะตมวณิโนอิทธิมตโฉติมตโหนมวนาบันโตยัสสจิโนวัานาภิกมุงภิกขณังสมติงวะนัง เทเทเทวะนิกายาสเพนะตวนิโนนธรรมรัตเยนะคันยุงเยจันเยสติสาสหะตัวพุชิชาติมะคิลังโอทิตินามนาสว่างทะเคมขัดตะลังนางังจันนางวะสิตาติตังสุภามังปรมโตจักุตตาอิธิมโตสหะสันังกุมารุติโสยโสบคาสันติมุนังสหะตัพมมโลกานังมาอาพมมาพิฏิทติอุปปนโนจติมโตปิสมังคโยสัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคุปเจกวัต สวัสดิโนเตสันจะมัจโตอาคาหันิโตะลิวะลิโตเตจะสพอภิกันเตสินเทเซเวสพามะเกีมรเสนาอภิกรรมิปัสสะนณะสมมธิยังอิทธะคณะอิทธะมัณฑะลาเคนาบัฏฐะมัทุโวสมันตาปิวะเลตทะมามุมจิตทะโคจิตังอิจิตทะมหาเสนกัญหาเสนังอเปสิยิปนิณาจะลามหันจะสัลังกตวานะเพะะวังยะธาภวสสโกุลิโคทัสตะยันโทปัสวิจุโกตะธาสุปยุธาวติ สังคุโตอสยังวเสตันฑะสัพพังอภินญญาวังกิจวานะจะคุมาตโตมันที่ยิสัทธาสัพเพเสนีกระเตปมรัสเซนาพิกันตาเตวิชราพิคาวอเตจ่าตะวันลุงสตะวัพุทธศาสนางวิตรักีหีปากมงเนสังโรบปีชยุงสัพเพวิเชรสังขามาพยาติตายสัสสินโนมรันติสามปุทธิหิสัพกาเตะเนสัตติ สวัสดิ์จุลละชยะปะละกรน,นโมเมพุทธเตชะสารตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพมาเอินทาจะจะตุโลกาคัมพีลัคกาสมุทาภูตุงค้างคาจะสะพามะชายะประสิทธิโพนุเตชยะชยะธรนีธรณีอุตติอุตตีนาีินาีิาชยะชยะขะคนละตนนิใยนิไรใส่เสนาเมรุราชะลนัลชี ชยชยคมภีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจปุูตะกาลีชยชยะทุนนิมิตาโลกีเสชยะสิงคีสุธาธาธานมูขัดชาชยชยะวรุณนมุขัดสาตาชยชยะจำปัินานขคุณละคันทกชยชยคาจคนณละตุรงสุการาบุจงสีหะชยคะทีปาชยชยะวรุณนมุขัดยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทธิ นรดีชยะชยสุขาสุขาชีวีชยะชยะธนีตะเลสทาสุชัยยาชยยะชยยะธนีสันตินสทาชยะชยะมังกราชัญญาาวกเชยะชยะวรุณะยักษีชยยะชยะลัเสสุระพุชะเตชาชยยะชยะพัมเมนทักนาชยะชยะราชธิราชใจชยยะชยยะปทวิงสับพัง ชยชยอรหันต์ปาปจเจกับพุทธสาวังชยชยมหิสุโรฮโลฮลินเทวาชยชยพาม,มาสุรโคชยชยนาโควิรุณหาโควิรุปโคจจนทิมาลวิอินโทจะเวนเตายโยจะกุเวโลวลูนโนปิจะอักคีวายโยจะปชุนโฮกุมาโลทัตาตาะทัตโกอัธาาสามหาเทวาสิทธิกาภาษาอัธโยอิสินโนสาวกาศสภา,าชยะ ลโมพระวันต at e e ok ah e ุเตชยักรำโมจะสังโคจะทะปาโลจะชยักังเอเตนะชยะเตเจนะชยัสอดทิพวรรุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโคนตุเตเชมังคลังชโยปิพุทธะสิลิมาโตอยังมรัสสะจะปปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมธิตาชยะตตาทะพมักคะนามะฮิสโนชโยปิพุทธะสิลิมโตอยังมรัสะจะปปิมะโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเต ประโมทิตาชยัตถะอินทะคณาเมหิสโนชโยปีพุทธศาสนิกมตอยังมรสาะจปาปีมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตประโมทิตาชยัตถะเทวคณาเมหิสโนชโยปีพุทธศาสนิกมตอยังมรสาเจปาปีมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตประโมทิตาชยัตถะสุปันนคณาเมหิสโนชโยปีพุทธศาสนิกมตอยังมรสาะจปาปีมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตประโมทิตา ชะยะตถาธานาคคณาเมหิสิโนชะยโปิพุทธศสสลิมโตอายังมรสาแตะปะปิมโตปลาชะัโยะโอโคสายามโพธิมันเตปโมทิตาชะยะตถาสพา,คามคณามหิสิโนชะยะชะยะัยโยโตบริยาโมเรศกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหองหชะะีชัยสุชัมังคะเล อภรราคิตตปานังเกสีเสปทาวิปูกเลอภิเสกสัพพุตตังอคาปโตปโมตติสุนักขตังสุมังขลังสุปปาตังสุมิตังสุปโนสุโมขโตจะสุยิทังภามัจจริสุปทาคินังกายะกัมมังวายากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิสิเตปทาคินาปทาคินานิกตะวันละพันตเทสปทาคินีเตอัฏฐะลัทธะสุกิตาวิรุณหะพุทธะสาเสนโลคาสุกิตาโหตัสหะสเพหิยติภิ สุนันตุพนโตเยเทวะอาสมินคันเน่อธิคตาธิคายุตาสตาห้นตุสุจิตาห้นตุสัพปทาละขันตุสัพปัสสะตัณงละขันตุชินอาซาสนายากะจิปัฏฐาเอสังสัพเพปุเรนตุมโลตถานยุตกาลีปวสตุวัตสังวะสาวะลาหกาโลคาปิปัตถวะเทสังนิวรเลนตุจะสัพปทากายสุขังจิตตสุขังละขันตุยะธาละหัง สวัสด h ม r นิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัสดียังมีนาติเจตตวันขอะทีสปินทิกะสะอารลเมตะละโคภควาพิคูมันติสีพิคูตีพระธรมเตติเตวิพิคุภกวตูจะสังสมภควาอิตัโทจาอุปาทาวาพิกเวีตัถากตะนังอนุปาทาวาตัถากตะนังทิตาวาสาธตุธรรมที่จะตามธรรมนิยามมตาทัตพีสังฆราอนิจาตีตังตัถากตะโตอภิสัมขุจติอภิสัมมิติอภิสัมขุตวะอภิสัมมิตวะอจิกติ เทเสติปจจะปิติปทัพปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโลติสัพเพสังขาราญาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังสิกาวาสาตุตมัชฌิตาสัมณิยามตาสัพเพสังขาราทุคาติตังตถาสตโตอวิสัมพุจติอวิสมิติอภิสัมพุจตวาอภิสมิตวาอธิกติเทเสติปัญจะปิติปทัพปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโลติสัพเพสังขาราทุคาติ ปบาทาวาพิกวิสาักตะตาณังอนุปบาทาวาตะตาตะตาณังทิตาวาสาธุธรรมะเจตตาธรรมนิยามตาสปปตมาณตติตังตะตาโตอภิสัมพุจติอภิสมิตติอภิสัมพุชิตวาอภิสมิตวาอาอจิคติเทติปัจจะติปัฏฐาติวิวาลติวิปัจสติอุตนิกโลติสปปตมาณตติอิธมโวจจะภะขวะอัตมนาติภูมะวัโตภัสตังอภินันทุนติมสวรพเทตะตาณัคถา อทิตังนานะวาค่ะเมยยะนปฏิกางเคนะคะตังบุคคลไม่ความตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงในทัติกรรมเหนนตังอปัตังจะกนะคะตังสิ่งเป็นอนีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนอก็ยังไม่มาปันจุบันันจะกโดยธรรมังตถาตถาวิบติสีสังหีรังสังบุปังสังวิคามะนุครุหเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเะพหน้าในที่นั้นจ้นแจ่มแจ้งไม่เง่งง่งงงแกงเขาคนขอบุญอาการเช่นนั้นไว้ อาชีวะกิจจามัตะปังโคแสดงว่าเราต้องเสวยความเปลียนแปงกิจที่จะต้องทําความเพียรวันนี้ใครจะรู้ความตายเมื่อพรุ่งนี้นาหิโนสังฆารันเทนะาวาเซเนนะมาจุนาเพรักการเพียรต่อมาจุลาซึ่งมีเสนามางย่อมไม่มีสมาราวเยวังวิหาริมาตาปิงอโหัวรัตตามะตันติตังตังเวผาเทกระตตติสันตุอจิเกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมมีกาวเรียบผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นมีกการทางความเกินนะต่างวันและก็เกินบ้าคู่เป็นอยู่แม้มี เราเพียงเราติดอยหน้าชมตรวจสุขภรพมะเรสังเวขปจเวคณะปตคะคนณะสเพสังฆรานิจาสัง,ากางการคือร่างกายจิตใจแนรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแลดับไปมีแล้วหายไปสเพสังฆราทุคขาง่างารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแลเจ็บแก่ขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเธรรมารัตตาสิ่งทั้งหลาย ทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะนังความตายเป็นของไม่ยั่งยืนอวสังมายาไม่ตัพังอะไรจะเป็นตายเป็นแท้มรณะปริโยสานมีชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอบชีวิตต่างเมอันิยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะว,วันที่อย่างสางเวชยังกายโยอจิลังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอภิตะวิญญาณโนคันปสัสจ,จาวิญญาตชนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอดิศิสติจากน้ำนทับปตัตตวิงซึ่งแผ่นดินกลิงกะลังอีวะปรนดุนาว่าทอนไมและต้นพุนนิรตตังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจาวัตตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงน้ออุปาธายะรมอุปาอุปาทาวะยะรรมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานิโรจนติการเกิดขึ้นแล้วมี ย่อมดับไปเตะสังมูปสมัสมโุโความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นทุขอย่างยิ่สงสเพสตามานันติจะสตั้งหลายทั้งพวงขาลังตายยุคฤสุจมัมฤศรีที่ตายแล้วและกาลังจะตายตเทวะหังมริศมิเราก็จะตายยังน้เหมันกันท่เมเอธะสังสงยยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยอทสวดเมตตายยางกิจิต ยังเงินจีกุศลังกรรมังสะเพหิประเทหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุตุนันตุปนโตเยเทวาอสมิงธานิอธิการติการุตัสตาหุนสุกิตาหุนตุตุคาปะมุญญานตุมังตะปิไกสุกิตาหุนตุตุคาปะมุญญานตุสะเพยยติกาสุกิตาหุนตุตุคาปะมุญญานตุสะเพยยติกาสุกิตาหุนตุตุคาปะมุญญานตุสะเพยปิสาสะเพยยคาสะเพยปิตาสุกิตาหุนตุ ตุคขาปรมัญญตุสเพจจาริยุปัชยสุจิตาหนตุตุคขาปรมัญญตุสเพจนาคตานาคตาสุจิตาหนตุตุคขาปรมัญญตุสเพเจวิวาสุจิตาหนตุตุคขาปรมัญญตุสเพสรามะจินังสมิงจันตุโววุฑปุชาบังพุทธวะนโมบริสโตอคันติมายะอิติปควานโมบริสโตอคันติมายะอิติปควานโมบริสโตอคันติมายะอิติปควา ส,สดสวดปฏิทิานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวัตถินีนตุเปะเลพุทิะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานินาพลูภูจิตาสดทิ่งกงัลโณเตถาวิหารมันทะเลเทลาเจมาชานาวากาภิกเจภิโกสลามิกาธนาปฏิอุปัสกาคามาจเจติสานิขามาสีสลาสปานุโคตาสิกิตาคนตุเตสลาภุชายีปิจะทาสมภาวะสังเตราชะธา,าโอปปาติกานิยานิกังขมาวลังปฏิเจติสเพวิทุกขสสะกัลลังตุสังขยัง สตุติลังสตังธมวธรรมัลาจปุขลาสังโฆหุตุสมโควอัตจาติหิาจะอัมเพรละขันตุสัโมสเีปีธรรมจนิโนวติงสัมปปุยยามะธรรมีอริยปเวตีปสนาหุตุสปีปินิโนพุทธาสานีสัมมาทารัโวจันโตกะเรเทโวปวสตุวติภาวยะสตนณังสมิทังเมตุเมทนิมมาตาปิตาจัตตลจังนิจังละขันติกรุตตังเรวังธรรมนอาจารโนปชังละขันตุสัปทา วสวดเทวตาอุโยจังคาถาทุกขปัตตาเจนีทุกขาพุทธปตาเจนิโสนิพยาโสกปัตตาเจนิโสกาห้องตูสปิวีปนิโนอตศวัตจมิหิสัพพตังบุญญะสัพพตังสัพเทวานุโมทันตุสัปัสัมปติเทียธานังและสัตตุสัพยาสีลันตันตุสัพพทาภาวนาวิละกาห้องตูขญตูเทวตาสตถาสุปวสวดสุมังฆะคาถาห้งตุสัพพังสุมังฆะลันตันตุสัพพเทวตาสัพพทุกขานุภา er, วนัสุธีห้องตูน enne, ิธันตลัง นตุสปังสมงาังลักขันตุสพเทวตาสพพธรรมานุภาวนาสติมันตุนัสังมันตุสปังสมงาลังลักขันตุสปเทวตาสพพสังฆานุภาวนัสติมตุนีังสัพพุทธาปราพตาปเจกนัจจะยังพลังอาสนันจะเจเจนะลกคามันสัพโซสัพพุทธาปรตพตาปเจกนจะยังพลังอาสน์นจะเจเจนะลกคามันมีสัพพโซสัพพพุทธาปรตพตาปเจกนัจะยังพลังอาสน์นจะเจเจนะละคามันมีสัพโซ สัพพ,พบุตราบระปตาบัตเจงนาเจยังพลังอันัตาจัตติเจนละลักัมวณิิสัพโซสัพพพบุตราบระปตาบุิจนาเจยังพลังอันัตนาจัตติเจนาลักังวันิสัพโซสัพพพบุตราบุระปตาบุตรเจงนาเจยังพลังอันัตาจัตติเจนาลักัมวณิิสัพโซสัพพพบุตราบระปตาบุตจนาเจยังพลังอนัตนาจัตติเจนะลักขมวสโซ พรุทธาวลประตาบจีกันานจะย,ยังพลังอังนสับจับเสียนละวคำวน,นี้สับโซดูคำน,น้าแห่งกุศลที่ข้าพิจาได้สวดสายใหพระบรมมนี้เขา,า,ยายพ,พเจวารรมอร้องก้าวอุทิศขวานเป็นพระได้ากกุศลแด่พระสมเด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิทธิจิตพระบรมราชิน,นาพระบรมราชชนนีกันปีหลวงพุทธเดชสุสวรรค์คาาย ขอนิสทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นซาบะีีมงคลเกียรต่เขาจังให้เจ้าคาดปลอดภัยจากทุกสิ่งโลกปัญหาและทั้งปวงให้มีแรงในแรกอันศีรษะเดมั่นคงเป็นสมณะอาชีพเป็นทัศน์ของคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอเจ้ได้มีเก่เขาเข็เจ้าขอให้เขาเนจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระธรรมของขอหนาแห่งองค์สมเด็จเขาสมณะสมบูรณเจ้าดำรงอยู่ในความมีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทศเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสานความน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่ทุกมงคลพระสิตาโยติตรี ตั้งผ่าไทยและผ่าลาลวลงถึงวันตรงของคนทั้งครอบที่สองสิ่บหกล้านและจัดสร้างเพื่อนให้เตยมด้วยภูทนุภาพเทวุนุภา,ภาพและชาติทุภาพองค์ศักดิ์สิทธิ์นงิยผลให้เป็นจริงของคนเกี่ยวพวกครอบครองและบูชาทุกการด้วยเธอ